โอ้ยมีถนนด้วยเหรอ ถนนอะไรวะ มันจะไม่หลุดใช่ปะ เชื่อได้นะ พากูหงายฮาเลย ทางเริ่มเป็นดินแดงแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน กำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ ไม่รู้ว่าจะติดสถานการณ์โควิดเข้าจังหวัดไม่ได้ อย่างที่ใครหลายๆคนเขากลัวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจต้องลองดูหน้างานโอเคครับ ไป
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ด้านซ้ายนี่เป็นวัดของพระครูบาศรีวิชัยนะครับ ตรงนี้ก็คือ ทางขึ้นวัดดอยสุเทพนะครับ ที่จะต้องเดินขึ้นไปอีก แต่ผมจะไปพระตำหนักภูพิงค์ครับ ก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปอีก 4 กิโล ป่าข้างบนทางขึ้นพระตำหนักนะครับ ผมว่ามันสมบูรณ์มากเลยอ่ะ มีความชื้นสูง ข้างทางถนนที่เป็นปูนนะฮะ มันมีต้นพวกยีสต์พวกมอสขึ้นที่ปูนเยอะมากครับ บ่งบอกเลยว่ามันมีความชื้นเยอะ มีความชื้นสูงป่าค่อนข้างสมบูรณ์ หน้าพระตำหนักนะครับ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
เห็นเป็นสีดำเหรอ ตาบอดสีจริงวะ ว้าว โอ้ยมีถนนด้วยเหรอ ถนนอะไรวะ มีถนนตรงนี้ด้วย
ตอนที่ผมอยู่กลางอากาศ
เฮ้ยเจ๋งอะ
เอาเลย
ฮะ
ที่ถ่ายตอนที่ผมอยู่กลางอากาศเพื่อน
ได้ดิโดดดิ
เพราะว่ามันจะคงเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะถ่ายรูป
ยอดดอยปุยไปโอ้ยมีลานกางเต็นท์ด้วยเหรอ ไอ้เกาะไอ้เนี่ยมันจะไม่หลุดใช่ปะ เชื่อได้นะ พากูหงายฮาเลย โคตรเย็นเลย มอไซค์มา มอไซค์มาแล้วว่า เกรงใจเลยครับ เฮ้ยบีบแตรด้วย เออ ไม่ใช่แล้วนะ เชียร์บอลเหรอ
มีใจแก่รอเลย ที่เราไป อากาศเย็นมากครับพี่น้อง มาไปเที่ยวดอยเต่ากัน
ไอ้
ดอย ปุยดอยปุย
โอ้มั่วอีกเลยดอยเต่าอะไรหรอ ลานกางเต็นท์ อ๋อสุดแล้วนี่ว่า ขวาขวา ซ้ายขวา
เชียงใหม่
นี่ไงมันวันเว ทางเริ่มเป็นดินแดงแล้วครับ
ขึ้นมาอย่างนี้เลย ได้แค่เกียร์หนึ่งอ่ะ เนี่ยคือร้านกาแฟจริง
Food and Drink เห็นป่ะมีข้าวกินละอีกโลนึง สวนกาแฟแล้วครับ น่าจะเป็นชาวบ้านปลูกไว้ ใช่ เจอร้านกาแฟแล้วครับ
นี่ร้านกาแฟอยู่นี่
โอ้ยน่านั่งด้วย
ร้านกาแฟอยู่นี่เลย
ขึ้นอีกหน่อย ขึ้นอีก
เดินมาสิ
อันนี้อะไรอ่ะ สถานีวิจัยเกษตรที่สูงขุนช่างเตียน เฮีย
สวนสตรอเบอรี่แล้วเลย หมู่บ้าน เอ้ยบ้าน
500 เมตร500 เมตรเลี้ยวขวาไป ว้าวถึงแล้วครับหมู่บ้าน ขุนช่างเคี่ยน มีมอเตอร์ไซค์เต็มเลยเห็นปะ บ้านขุนช่างเคี่ยน ไปอีก ใช่แต่ไม่ไปแล้ว มีก๋วยเตี๋ยว เข้าห้องน้ำก่อน โอ้ยเป็นดินเลย ห้องน้ำอยู่ไหนวะ กาแฟขุนช้างเคี่ยน
อลังการมากเลยไปหากินก๋วยเตี๋ยวบนดอย
กินก๋วยเตี๋ยวบนดอย ข้างล่างไม่มีกินไง อร่อยไหมพี่
เอออร่อยมาก
กันชงเปล่า ต้นอะไร ครับตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้าน ขุนช่างเคี่ยน นะฮะขึ้นมาทาง ดอยปุยเลยดอยปุยมาอีกฮะจากพระตำหนักเลยดอยปุยมา พระตำหนักถึงดอยปุยประมาณ4 กิโลอันนี้เลยขึ้นมาอีก ถามชาวบ้านที่นี่แล้วเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านสุดท้าย ขึ้นนี่ไปก็ไม่มีหมู่บ้านแล้วแต่ว่าจะเป็นพวก สวนไร่ของ ชาวบ้านทั้งหมดเลย ซื้ออะไรกัน
หนังเสือนี่ก็ปกป้องคุ้มครองนะ
ไอ้พวกโง่ของดีๆกัน พามาให้แม่งไม่เอา
กันขุนเราก็ใส่
ในเขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือนี่เล็กๆเขี้ยวเสือไฟ อันนี้หนังเสือค่ะ
นี่หนังเสือเสือโคร่ง
เสือไฟ
เสือไฟ
เสือโคร่งเขาไม่ใช้เขาใช้เสือไฟ
เสือไฟคือเสือ
คล้ายๆแมวยาวๆค่ะตัวเล็กๆยาวๆ
เขี้ยวเสือไฟไม่เคยได้ยินเหรอ
เขี้ยวเสือไฟเขี้ยวเสือไฟ
ของขลัง
อันนี้เสือไฟนี่500แต่อันนี้คู่ละ1,200อันนี้เสือลายเมฆ
อันนี้เสืออะไรแม่
เสือลายเมฆก็เหมือนตัวนี้ที่แม่ค้าใส่เอาไปแกะสลักเป็นลูกเสือ สมัย แกะ
Pas de soleil, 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 pas de soleil.